เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกไก่กรอบนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียม ไม่ต้องปอกเปลือก มีพริกแห้ง มีไก่ แล้วก็ผงปรุงรส เกลือ น้ำตาลทรายนะคะ กระเทียมอันนี้เราตัดแค่จุก ออกอย่างเดียว แค่นี้ แล้วก็ไปตำกับในครกนะคะ มันก็จะมี มันก็จะได้เวลาทอดมันก็จะกรอบนะคะ มีเปลือกกระเทียมด้วย เสร็จแล้วเราก็เอากระเทียม มาตำให้หยาบหยาบ หรือละเอียดหยาบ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 
หยาบหยาบ
ไม่หยิบถ้วยมัน
นี่นะคะ
นี่ค่ะตำแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เปลือกด้วยจะเปลือก
พร้อมเปลือก ต่อไปเราก็เอากระเทียมนะคะ ลงมามาทอดมาเจียว อันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ไม่ได้ใช้
เออเอออืม
น้ำมัน น้ำมันพืช เดี๋ยวเราก็จะเจียวให้มันเหลืองกรอบนะคะ มีน้ำ
อืม มีหนังไก่มันมีหนัง
อ๋อ
แต่ที่แม่ทำมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นไก่
อ่า
นั่น
อันนี้เราก็จะทอดให้มันกรอบ
อ่าทีละ ของกระทะก็พอ
พอทอดไปเรื่อยนะคะ มันก็จะเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ อันนี้คือพริกที่เราเอาไป ไปทอดในกระทะน้ำมันนิดนึงให้มันหอม แล้วก็จะมาตำนะคะ
ความหอมพริกนะ เขาบอกว่าพริกมันจะหอม
เดี๋ยวเราก็จะเอาทุกอย่างที่ทำนะคะ มา ผสม คลุก อ่ะแม่เทเลยก็ได้ค่อยๆ แล้วก็ตามด้วย พริก แต่ต้องชิมก่อนไหม
อืม จากนั้นก็ เกลือ
อันนี้ จากนั้นก็ใส่เกลือนะคะ พอ เค็มๆนิดนึง
อันนี้เยอะก็ใส่นิดนึง เครื่องปรุงรส
ผงปรุงรสรสดีค่ะ
นิดนึง น้ำตาลทราย
ตัดหวานนิดนึง ด้วยน้ำตาลทราย นิดหนึ่ง นิดเดียว นะคะ
นี่เราก็จะ คนนะคะ หอมมากเลยต้องบอก
อันนี้ก็จะหอมกระเทียม กระเทียมทอดกระเทียมเจียว
อือหือ แล้วเราต้องใส่พริกหมดอ่ะ พริกน้อยไปนะ
อืมอืมอืม พริกเราก็ใส่หมดเลยนะคะเพื่อความเผ็ด ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่เพิ่มอีกได้ค่ะ
นี่แล้วก็ชิม
แล้วก็ชิมรสแล้วก็ถ้ายังไม่เค็มก็ปรุงรสตามใจชอบ
เราหยิบชิมได้ไหมหรือต้องใช้ช้อน
หยิบชิมเลยก็ได้
อืมเผ็ดอ่ะ
เผ็ดใช่ไหม อ่ะโอเคก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตักใส่กระปุกเก็บไว้ทานได้หลายมื้อ
อืม อืมอร่อยอร่อย อร่อยลอง
อืมค่ะแหละค่ะแม่